ภิกษุหนุ่มทั้งสามถอนหายใจออกมาเกือบจะพร้อมกัน และต่างมองตากันอย่างเข้าถึงซึ่งความรู้สึกของกันและกัน มาลิสา ท่านคงจำได้ถึงพระพุทธภาษิตที่พระศาสดาตรัสแก่พระเจ้าปเสนทิโกศลว่า มหาบพิตร ศีลพึงทราบได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน ความสะอาดพึงทราบได้ด้วยการงาน ความกล้าหาญพึงทราบได้ในยามมีอันตราย และปัญญาพึงทราบได้ด้วยการสนทนา ทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลานานๆ และนอกจากนั้นยังต้องใช้ปัญญาคอยกำกับอยู่ด้วยเสมอจึงจะทราบได้ พระสารชาติกล่าวในที่สุด พระดอน พระกันหกะกล่าว ข้าพเจ้าเข้าใจว่าเรื่องร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นแก่สตรีผู้นั้น น่าจะเป็นผลมาจากโทษแห่งการดื่มสุรานั่นเอง เมื่อข้าพเจ้ายังหนุ่มแน่นและอยู่ในวัยคะนอง ข้าพเจ้าก็เป็นคนดื่มสุราเป็นคนหนึ่งเหมือนกัน แต่เป็นโชคดีของข้าพเจ้าเหลือเกินที่ข้าพเจ้าไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเลย แต่ข้าพเจ้าก็เห็นโทษของมันว่ามีมากเพียงไร แน่นอนท่านผู้มีอายุ พระสารชาติเสริม สุราทำคนให้เสียคนมาแล้วเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนได้ ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคต มันมีพิษสงร้ายแรงยิ่งนัก บุคคลผู้อันสุราครอบงำแล้ว ย่อมทำได้ทุกอย่างทั้งกิจที่น่าละอาย และกิจที่น่าเกรงกลัว และสิ่งซึ่งนำหายนะมาสู่ตนอย่างร้ายแรง ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าได้สดับมาเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับโทษของสุรานี้ ซึ่งมีข้อความย่อดังต่อไปนี้ นานมาแล้วมีพระราชาองค์หนึ่ง ทรงโปรดการเสพสุรามาก จนไม่สามารถเว้นได้เลย และมีอีกประการหนึ่งคือ ทรงโปรดการเสวยเนื้อจนไม่สามารถงดเว้นได้อีกเหมือนกัน ทุกครั้งที่เสวยพระกยาหารต้องมีเนื้อด้วยเสมอไป มิฉะนั้นพระองค์จะไม่สามารถเสวยได้ มีประเพณีในนครของพระองค์อยู่ว่า ในวันอุโบสถจะไม่มีการฆ่าสัตว์เลย เพราะฉะนั้นเมื่อใกล้วันอุโบสถ พ่อครัวจะต้องซื้อเนื้อไว้ตั้งแต่วันสิบสามหรือสิบสี่ค่ำ บังเอิญครั้งนั้นเนื้อที่เก็บไว้อย่างสะเพร่าถูกสุนัขขโมยไปกินจนหมดสิ้น เมื่อพ่อครัวหาเนื้อไม่ได้ในวันอุโบสถ จึงไม่กล้าน้อมพระกริยาหารเข้าไปถวายพระราชา และได้กราบทูลความข้อนั้นให้พระราชเทวีทรงทราบ พระนางเธอทรงอุบายว่า พระราชาทรงเสน่หาพระราชโอรสยิ่งนัก เมื่อทรงเห็นแล้วก็จะจุมพิตลูบคลำ และทรงสำราญด้วยจนลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยวิธีนี้พระองค์อาจจะไม่นึกว่าเนื้อมีหรือไม่มี ในวันนี้เราจะนำพระโอรสให้นั่งบนพระเพลาของพระราชา และเมื่อพระองค์ทรงสำราญอยู่กับพระโอรสนั่นเอง เจ้าจงน้อมพระกรยาหารเข้าไป พ่อครัวก็ได้ทำตามพระสวนี เมื่อพระราชาทอดพระเนตรไม่เห็นเนื้อในภาชนะสำหรับเสวย จึงตรัสถามว่า เนื้ออยู่ที่ไหน เทวะ วันนี้เป็นวันอุโบสถหาเนื้อไม่ได้ พ่อครัวทูล เนื้อสำหรับเราน่ะหายากนักหรือ ตรัสแล้วทรงหักพระศอพระโอรสโยนไปข้างหน้าพ่อครัว พลางตรัสสั่งว่า เอาไปทำมาให้รีบเสร็จ พ่อครัวได้กระทำตามหน้าที่ทุกประการ ทุกคนไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่กล้าแม้แต่จะร้องไห้และทูล เพราะกลัวพระราชากษัตริย์ผู้เผลอพระองค์ ทรงเสวยเนื้อพระโอรสแล้วบรรทมหลับ ทรงตื่นขึ้นในตอนเช้า เรียกหาพระโอรส พระราชเทวีทรงเศร้าโศกเหลือพันนา ทูลว่าพระองค์ได้ประหารพระโอรสเสียแล้วแต่วันวาน ด้วยฤทธิ์แห่งความเมา พระราชาทรงทราบแล้วทรงสลดพระทัยอย่างใหญ่หลวง ทรงเห็นโทษในการเสพสุรา แล้วอธิษฐานว่า จะไม่ทรงแตะต้องสุราอีกเลย และก็ทรงทำได้จริงๆ อาวุโส โทษของสุรามีมากมายเหลือที่จะนำมากล่าวในที่นี้ให้หมดสิ้นได้ ตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้แต่เพียงหัวข้อว่า ต้องเสียทรัพย์ ก่อการทะเลาะวิวาท เป็นบ่อเกิดแห่งโรค ต้องถูกติเตียน ไม่รู้จักอาย และทอนกำลังปัญญานั้นเป็นความจริงทุกประการ และเป็นสิ่งที่เราหาดูได้จากชีวิตประจำวันของคนทั่วไปนั่นเอง ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าไม่ทราบเรื่องของผู้หญิงคนนั้นอีกเลย เธอจะทำอย่างไร และจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร เมื่อข้าพเจ้าทำธุระที่จะพึงช่วยเธอได้แล้ว ข้าพเจ้าก็ออกเดินทางต่อไปเพื่อกิจธุระของข้าพเจ้า ท่านผู้เจริญ หกปีหลังจากนั้น เมื่อข้าพเจ้าอุปสมบทแล้ว และครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าได้จาริกสู่ชนบทต่างๆตามสมณวิสัย ณ สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าได้ขออาศัยเข้าพักเป็นการชั่วคราว พอดีในคืนที่ข้าพเจ้าไปถึงนั้น มีการนัดให้มีธรรมสากัจฉา ซึ่งมีทั้งภิกษุนักบวชฝ่ายหญิง และอุบาสกอุบาสิกามาประชุมพร้อม และดูเหมือนจะเป็นจำนวนมากจนเกือบจะเรียกว่าคับคั่งทีเดียว ข้าพเจ้าผู้หนึ่งด้วยที่เข้านั่งประชุมฟังธรรมสากัจฉา ท่านผู้เป็นหัวหน้าฝ่ายสงฆ์ คือพระธรรมทัต ได้รับปัญหาประการหนึ่งจากอุบาสกว่า การทำบาปเพราะรู้ว่าบาป คือทำบาปทั้งๆที่รู้ กับการทำบาปเพราะไม่รู้ว่าบาป อย่างไหนจะเป็นบาป หรือมีบาปมากกว่ากัน เมื่อท่านถามให้ภิกษุบางท่านตอบ เพื่อแก้ข้อข้องใจของพุทธบริษัท ก็เกิดเป็นสองมติขึ้น คือบางท่านเห็นว่าการทำบาปทั้งๆที่รู้ว่าเป็นบาปนั่นแหละบาปมากกว่า และบางท่านเห็นว่าการทำบาปเพราะไม่รู้จะต้องบาปมากกว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ภิกษุรูปหนึ่งกล่าวขึ้น ข้าพเจ้ามีความเห็นว่าการทำบาปเพราะรู้นั่นแหละ ย่อมจะมีบาปมากกว่า เพราะคนทำทั้งๆที่รู้แสดงว่าใจต่ำ และขาดหิริโอตตัปปะ และจงใจทำอย่างเต็มที่ พระพุทธองค์ทรงแสดงว่าความจงใจหรือเจตนาเป็นตัวกรรม สำหรับบุคคลผู้ไม่รู้แล้วทำนั้น แปลว่าที่เขาทำไปเพราะความโง่เขลา ถ้าเขารู้เขาอาจจะไม่ทำ ในด้านจิตใจก็แสดงว่าพวกแรกมีใจต่ำกว่า พวกหลังมีใจสูงกว่า ในด้านการน่าให้อภัย พวกแรกไม่ควรได้รับอภัยเลย ส่วนพวกหลังควรได้รับอภัยจากท่านผู้มีใจกรุณาและเป็นธรรม ตัวอย่างที่พึงเห็นได้โดยง่าย เช่นการทำความผิดของเด็กและของผู้ใหญ่ เด็กทำผิดย่อมได้รับการให้อภัยเสมอ เพราะใครก็พอจะรู้ว่าเด็ก ไม่สู้จะรู้ผิดชอบชั่วดี แต่ถ้าผู้ใหญ่ทำผิด จะมิได้รับการอภัยเลย และยิ่งเป็นผู้ใหญ่มากเพียงใด การได้รับอภัยก็ยิ่งน้อยลง นี่ก็อีกประการหนึ่ง อันแสดงว่าการทำบาปทั้งทั้งที่รู้ ย่อมจะมีบาปมากกว่าผู้ทำเพราะไม่รู้ มีเสียงแสดงความพอใจในคำกล่าวของภิกษุรูปนั้นดังขึ้นจากพุทธบริษัททุกฝ่าย ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ภิกษุรูปหนึ่งกล่าว เหตุผลที่เราทั้งหลายได้ฟังจากท่านผู้เจริญรูปโน้น ก็เป็นเหตุผลที่คมคายและน่าฟังมาก แต่ข้าพเจ้ามีความเห็นว่าการทำบาปเพราะไม่รู้นั่นแหละมีบาปมากกว่า เพราะผู้ทำย่อมจะทำเต็มที่ เหมือนผู้จับไฟ ถ้ารู้ว่าไฟก็ย่อมจะค่อยๆจับ หรือจับไม่เต็มที่ การไม่พองก็มีน้อยกว่า หรือการจับสิ่งปฏิกูลของผู้ใหญ่ ก็จะต้องค่อยๆจับ หรือมีความระมัดระวังให้ดี หรือหาสิ่งป้องกันมาป้องกันเสียก่อนแล้วจึงจับ การเปื้อนก็ย่อมจะมีน้อยกว่า ส่วนผู้ไม่รู้จะต้องทำอย่างเต็มที่ ไม่มีการเหนี่ยวรั้งเลย อุปมาอีกอย่างหนึ่ง คนที่ทำผิดต่อคนอื่นแล้วรู้ว่าผิด ก็อาจจะรีบขอโทษ ขออภัยต่อคนที่ตนล่วงเกินเสีย แต่ถ้าทำผิดแล้วก็ไม่รู้ว่าผิด ก็จะต้องทำความผิดอยู่เรื่อยไป โดยในนี้ผู้ที่ทำชั่ว พอรู้ว่าชั่วหรือทำบาป เพราะรู้ว่าบาปนั้น อาจจะทำเพราะความจำเป็นบังคับ และสักวันหนึ่ง เขาอาจจะเลิกทำความชั่วอันนั้นได้ สำหรับความไม่รู้นั้นข้าพเจ้ามองไม่เห็นว่าจะเป็นการป้องกันบาปได้อย่างไร แม้กฎหมายบ้านเมืองก็มิได้ยกเว้นผู้ทำผิด เพราะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายเลย เพราะฉะนั้นข้าพเจ้ามีความเห็นเป็นส่วนตัวว่า การทำบาปพอรู้ว่าบาปนั่นแหละ น่าจะมีบาปน้อยกว่า เมื่อท่านผู้แสดงมติได้พูดจบลง ก็มีเสียงแสดงความพอใจในธรรมาธิบายของภิกษุรูปนั้น ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งเช่นกัน ท่านผู้เจริญ เมื่อเสียงนั้นสงบลงแล้ว ท่านธรรมทัตผู้เป็นประธานสงฆ์ได้หันมาถามข้าพเจ้า และขอร้องให้ออกความเห็นในเรื่องนั้นด้วย ข้าพเจ้าได้กล่าวขึ้นในท่ามกลางบริษัทว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ข้าพเจ้าเป็นอาคันตุกะผู้จรมา ตั้งใจว่าจะเข้าฟังธรรมสากัจฉาเท่านั้น อีกประการหนึ่งข้าพเจ้าเพิ่งเข้ามาสู่พระธรรมวินัยนี้ ยังเป็นผู้ใหม่ ไม่อาจรู้ทั่วถึงในพระพุทธดำรัสและอรรถกถาธิบาย แต่เมื่อถูกเชื้อเชิญโดยท่านผู้เป็นประธานด้วยความกรุณาของท่าน ข้าพเจ้าก็อดที่จะสนองเจตนาดีของท่านมิได้ จึงขอแสดงความคิดเห็นในปัญหากรรมเรื่องนี้แต่พอควร และถ้าข้าพเจ้ามีความผิดพลาดประการใด ก็ขอได้โปรดให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วย ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ในปัญหาเรื่องนี้คือเรื่องบาปมากบาปน้อยนี้ ข้าพเจ้าเข้าใจว่ามิได้อยู่ที่ความรู้หรือความไม่รู้ของผู้ทำเลย แต่น่าจะขึ้นอยู่กับเจตนาในการทำ และสิ่งที่ถูกทำนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นการฆ่า จะเป็นบาปมากหรือน้อยย่อมขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ฆ่า ว่ามีเจตนารุนแรงเต็มที่แค่ไหน ในองค์ปาณาติบาต ได้ระบุไว้ห้าประการ คือหนึ่ง สัตว์มีชีวิต สอง รู้ว่าสัตว์มีชีวิต สาม จิตคิดจะฆ่า สี่ พยายามจะฆ่า ห้า สัตว์ตายด้วยความพยายามนั้น เมื่อครบองค์ดังกล่าวศีลก็ขาด ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องบาปหรือไม่ ส่วนจะบาปมากหรือน้อยย่อมขึ้นอยู่กับสัตว์ที่ถูกฆ่านั้นด้วย ถ้าสัตว์มีคุณมากก็บาปมาก ถ้าสัตว์มีคุณน้อยก็บาปน้อย แปลว่าบาปมากบาปน้อยอยู่ที่เจตนาในการฆ่า และด้วยความมีคุณมากคุณน้อยของสัตว์ที่ถูกฆ่าต่างหาก มิได้อยู่ที่รู้หรือไม่รู้เลย นี่ข้าพเจ้ายกตัวอย่างเฉพาะปาณาติบาต ในเรื่องอื่นๆก็ทำนองเดียวกันนี้ ท่านผู้เจริญเมื่อข้าพเจ้าพูดจบลง เสียงแสดงความยินดีก็ดังขึ้นและดังมากยิ่งกว่าทุกครั้ง ท่านผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์รับว่ามตินี้เป็นมติที่ถูกต้อง ขอให้พุทธบริษัทจดจำไว้ และเล่าให้ฟังกันต่อไปเพื่อความรู้อันถูกต้องและการปฏิบัติอันถูกต้องด้วย หลังจากนั้นได้มีธรรมสากัจฉาและอภิปรายกันอีกหลายเรื่อง นำความบันเทิงมาสู่ผู้ฟังและผู้อภิปราย ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์เป็นอย่างดี การสนทนาธรรมทำให้จิตใจแช่มชื่นเบิกบาน และจิตใจก็โน้มไปเพื่อคุณธรรมนั้นๆความเบิกบานในธรรม ย่อมมีค่ามากกว่าความเบิกบานในเรื่องอื่น เพราะทำให้สุขภาพของจิตดีขึ้น เหมือนคนป่วยมีความสุขกระปรี้กระเปร่าแช่มชื่นพอได้รับการฉีดยาหรือรับประทานยาอันเหมาะแก่โรคของตน ผิดกับความสุขของคนป่วยผู้บริโภคของแสลงเข้าไป ความสุขของผู้เพลิดเพลินในโลกิยารมณ์ ก็เปรียบได้กับความสุขของผู้รับของแสลงนั่นเอง ท่านผู้เจริญด้วยเหตุนี้กระมัง พระบรมศาสดาจึงทรงแสดงว่าการสนทนาธรรมตามเวลาอันเหมาะสม เป็นมงคลอันสูงสุดประการหนึ่ง เมื่อการสนทนาธรรมสิ้นสุดลงแล้ว พุทธบริษัทก็เริ่มทยอยกันกลับ พระภิกษุบางส่วนก็กลับไปบ้างแล้ว เหลือท่านธรรมทัต และภิกษุสามเณรอีกสามสี่รูปรวมทั้งข้าพเจ้าด้วย ท่านผู้เจริญในขณะนั้นเอง นักบวชหญิงผู้หนึ่งได้คลานเข้ามา และหมอบกราบลงตรงหน้าข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้ามองด้วยท่าทางสงสัย หล่อนก็กล่าวนำขึ้นว่า ข้าแต่ท่านผู้กรุณา พระคุณเจ้าคงจำข้าพเจ้าไม่ได้ แต่ข้าพเจ้าเข้าใจว่าข้าพเจ้าคงจำท่านไม่ผิด ท่านเป็นผู้ช่วยให้ข้าพเจ้ารอดพ้นจากความตาย แปลว่าท่านเป็นผู้ให้ชีวิตใหม่แก่ข้าพเจ้า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านยังจำหญิงผู้หนึ่งซึ่งทนทุกข์ทรมานอย่างสาหัส ในป่าใกล้ชนบทชื่อโน้นได้หรือไม่ ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าจำหล่อนได้แล้ว หกปีที่จากกัน หลังจากได้พบกันเพียงครู่เดียว และพบกันในอีกสภาพหนึ่ง ข้าพเจ้าได้เล่าให้ท่านทราบแล้วว่า เวลานั้นหล่อนอยู่ในสภาพเช่นไร แต่เวลานี้สตรีผู้ซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยเครื่องแต่งกายของนักบวชหญิง และจิตใจคงถูกห่อหุ้มไว้ด้วยเกราะคือธรรมอีกชั้นหนึ่งด้วยนั้น ช่างต่างกันเหลือเกิน หล่อนขาวนวลเปล่งปลั่ง แม้จะไม่มีผมประดับใบหน้า แต่ดวงตาและแววตาซึ่งแสดงความ ซื่อฉายออกมานั้น น่าจะเรียกร้องความกรุณาได้จากดวงใจทุกดวง ท่านผู้เจริญที่ข้าพเจ้ากล่าวมานี้ โปรดอย่าเข้าใจว่าข้าพเจ้าพูดเกินสมณวิสัยเลย ข้าพเจ้าเพียงต้องการแสดงให้เห็นว่า บุคคลที่เคยประสบทุกข์หนักมาแล้วส่วนมาก มักจะมีลักษณะโน้มเอียงไปในทางให้เกิดความกรุณาแก่ผู้พบเห็น และมักจะมีใจกรุณาต่อคนทั่วไปอีกด้วย ในขณะนั้น ท่านธรรมทัตซึ่งนั่งฟังอยู่ด้วยได้พูดว่า อาวุโส ท่านนี่เองแหละที่วันธนีได้เคยเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า ได้ช่วยชีวิตของหล่อนไว้ ข้าพเจ้าเคยได้ยินแต่เกียรติคุณของท่าน วันนี้นับว่าเป็นบุญของข้าพเจ้า ที่ได้เห็นท่านผู้มีใจกรุณา ข้าแต่ท่านผู้แสวงหามรรคาแห่งอมตะ พระธรรมชาติเล่าต่อไป ความดีเป็นสิ่งที่น่าทำอย่างนี้เอง มันช่างให้ความสุขความเบิกบานเกินเปรียบเสียนี่กระไร การที่ท่านสอนให้คนมีความกตัญญูกตเวที ก็เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ทำความดี เพื่อให้เขาได้ทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง เมื่อทุกคนเงียบกันอยู่ ข้าพเจ้าก็ขอร้องให้วันธนีได้เล่าเรื่องความเป็นมาของนางให้ข้าพเจ้าฟังบ้าง ถ้าไม่เป็นการลำบากแก่นาง ซึ่งรู้สึกว่านางก็เต็มใจเป็นอันดี เวลานั้นยังไม่สู้จะดึกนัก เพิ่งจะย่างเข้ายามที่สองแห่งราตรีเท่านั้น เมื่อเห็นว่าทุกคนตั้งใจฟังเป็นอันดี วันธนีก็เริ่มเล่าเรื่องราว แต่เพียงย่อๆว่า ข้าแต่ท่านผู้กรุณา เมื่อข้าพเจ้าได้แยกจากท่านแล้ว ข้าพเจ้าก็นั่งตรึกตรอง ณ ใต้ต้นไม้ริมทางแห่งหนึ่งว่า ข้าพเจ้าจะกลับบ้านดี หรือจะไปทางไหนดี ข้าพเจ้าพยายามหาเหตุผลมาชั่งดู และตรองดูอย่างถี่ถ้วน ในที่สุด ข้าพเจ้าตกลงใจไม่กลับบ้าน มันไม่มีความหมายเสียแล้วสำหรับข้าพเจ้า กลับจะมีแต่อับอายขายหน้าเพื่อนบ้านร้านตลาด ผลดีในเรื่องนี้ข้าพเจ้ามองไม่เห็นเลย ถ้าลูกยังมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าก็จะไปเพื่อลูก แต่เดี๋ยวนี้ลูกไม่มีแล้ว ข้าพเจ้าตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้า จึงเดินซัดเซพเนจรเรื่อยไป และข้าพเจ้าคิดว่าจะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้ จากหมู่บ้านของข้าพเจ้า และจะไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าจะตั้งต้นชีวิตใหม่ ชีวิตที่บริสุทธิ์ ปราศจากความสกปรกมัวหมอง ข้าพเจ้าอดมื้อกินมื้อตามระยะทางที่ผ่านมา เมื่อค่ำคืนลงก็เข้าพักผ่อน พอผ่อนคลายความเมื่อยล้า เวลานั้นใจของข้าพเจ้าแข็งแกร่ง และไม่รู้จักกลัวอะไร แม้แต่ความตาย บ้านซึ่งมีอันจะกินแห่งหนึ่งได้กรุณามอบเสื้อผ้าให้ข้าพเจ้าหนึ่งชุด พอนุ่งห่มได้สบาย ข้าพเจ้าคิดว่าจะไป ไป และจะไปเรื่อยไป จนกว่าจะพบที่ที่ข้าพเจ้าพอใจเข้าสักแห่งหนึ่ง และฝากตัวไว้ภายใต้ร่มเงาแห่งธรรมจนตลอดชีวิต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ณ ที่นี้เองวันแรกที่ข้าพเจ้าเดินมาถึง ข้าพเจ้ารู้สึกพอใจ เพราะสถานที่สะอาด ร่มรื่น เมื่อได้พักผ่อนพอหายเหนื่อยแล้ว ก็ไปหาเจ้าอาวาสและเรียนให้ท่านทราบถึงทุกสิ่งทุกอย่าง และแสดงความประสงค์ขอยึดเอาที่นี่เป็นเรือนตาย เธอหยุดเล่าครู่หนึ่ง เหลียวมาทางท่านธรรมทัต เมื่อเห็นทุกคนนิ่งอยู่ เธอก็เริ่มเล่าต่อไป ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ด้วยความเอื้อเฟื้อและเมตตาธรรมของท่านเจ้าอาวาส ข้าพเจ้าได้พักพิงอย่างสุขสบายอยู่ณที่นี้อยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ในสำนักนักบวชหญิง ข้าพเจ้าได้รับความเพลิดเพลินและพอใจในชีวิตความเป็นอยู่ของนักบวชสำนักนี้ ในระยะต่อมาอีกไม่กี่วัน ข้าพเจ้าก็ได้บวชสมความปรารถนา และอยู่ในภาวะอย่างนี้มาเป็นเวลาหกปีแล้ว ท่านผู้เจริญเป็นบุญของข้าพเจ้าที่ได้พบท่านผู้มีอุปการะคุณ ข้าพเจ้าได้แต่จดจำอุปการะของท่านเท่านั้น แต่ข้าพเจ้าจะตอบแทนคุณของพระคุณท่านได้อย่างไร ในเมื่อเวลานี้ข้าพเจ้ามีแต่ตัวเท่านั้น เธอพูดจบลงด้วยเสียงเศร้าๆ น้องหญิง การตอบแทนบุญคุณนั้น ไม่จำเป็นต้องตอบแทนด้วยวัตถุภายนอกเสมอไป การทำความดีและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ย่อมถือเป็นการตอบแทนอันประเสริฐ ต่อผู้มีอุปการะ ต่อตน เพราะทำให้ท่านชื่นใจและพอใจในความดีของตน ดูก่อนน้องหญิง ถ้าเธอต้องการตอบแทนคุณของข้าพเจ้าแล้ว ขอให้เธอตั้งใจทำตนให้ดี มีประโยชน์ทั้งแก่ตัวเธอเองและแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ข้าพเจ้าพอใจแล้วที่ได้เห็นบุคคลผู้ซึ่งครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้ช่วยเหลือ ได้มาอยู่ในร่มธรรม และใช้ชีวิตอันถูกต้องเช่นนี้ และข้าพเจ้าขออนุโมทนาในความคิดอันชอบด้วยเหตุผลของเธอ ท่านผู้เจริญ เมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้วต่างก็แยกย้ายกันไปสู่ที่อยู่ของตน ข้าพเจ้าพำนักอยู่ที่นั่นอีกสองราตรี ก็เดินทางต่อไปในชนบทอื่น และจนกระทั่งบัดนี้ข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้ทราบข่าวของวันธนี นักบวชหญิงผู้นั้นอีกเลย